กดแล้วครับ
โอเค สวัสดีครับ ผมวิทย์ โปรเจกต์นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ครับ ก่อนอื่นเลยก็ เดินเข้ามา เดี๋ยวมันไม่ได้ยิน ใกล้ๆ เอาใกล้ๆ ใส่ลูกปัดไปก่อนนะครับ ลูกปัดลูกเล็กลูกหนึ่ง ลูกปัดลูกใหญ่หนึ่งลูก แล้วก็ ผมจะใช้เป็นท่อลูกโป่งนะครับ นี้เข้าไป ลูกปัดอีกหนึ่งลูกครับ แล้วก็เป็นทุ่นนะครับ ทุ่นนี่ก็ดัดพ่นสีเองทำเอง แปลกๆ ทำไมถึงใช้ลูกเล็กนะครับ ก็ถ้าลมมันแรงเราใช้ลูกเล็กจะดีกว่า แล้วก็ร้อยลูกปัดอีกหนึ่งลูกครับ ครับ ตะกร้อที่ใช้นะครับ เป็นตะกร้อสปริงนะครับ ตะกร้อโมที่ใช้ทำขึ้นมาเอง ลูกหมุนก็จะเป็น 3O ลูกหมุน 3O นะครับ มัดก็สองทบครับ นะครับ 3-4 รอบพอ มาตัด ตะขอที่ใช้ก็ประมาณ 2O 3O ประมาณนี้ครับ แต่เม็ดโฟมก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็สอดเข้าไป สอดเข้า ลูกด้านลูกหมุนด้านล่างนะครับ ไม่ใช่สอด ด้านบนนะครับ ลงไป ก็ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนลายที่เล่นก็จะ2 เมตร ประมาณ2 เมตรครับ2 เมตรกว่าๆ2 เมตรนี่แหละ โอเค เอาขวดหัวเชื่อม เดี๋ยวสอนน้องผสมเหยื่อนะครับ เหยื่อก็ตัวนี้ผมใช้อยู่ เข้าไป น่าจะ4 ฝาประมาณ4 ฝา อย่างเดียวเลยนะครับ4 ฝาวันนี้ ตักลำ5 ขัน ลำนี้ร่อนไว้นะครับเพราะวันนี้รู้สึกว่าปลายข้าวจะเยอะ ก็ต้องร่อนไว้5 ขันยัง อ๋อ เออไม่หล่นวะ เฮ้ยปลากินเปล่า
กินครับ
อ๋อทำไมมันดีดไงล่ะ ปลากินไหมปลากินด้วยจะสอนผสมสักหน่อยเอาบาสมาผสมก่อน ด้วยเบิร์ด
นู่นไปนู่นแล้วเร็ว
อันนี้ปลากินก่อนนะ <laughs> เลยไม่ได้ผสมอ่ะ ก็ หัวเชื้อก็ไป
คนไปเรื่อย
คนไปเรื่อยๆครับ4 ฝานะครับต่อน้ำ1 ลิตรลิตรครึ่ง
ประมาณข้างบนนี่ป่ะ
ประมาณลิตรครึ่งประมาณนี้ครับลิตรกว่าๆแหละ4 ฝา ทางนู้นก็กิน คนไปเรื่อยๆครับ
จะพอใจ
ลำเราร่อนไปแล้ว วันนี้ต้องร่อนลำนะครับเพราะว่า ปลายข้าวเยอะ ก็ ปลากินอยู่นะครับ บาสใหม่นะเอาใหม่นะ เฮียเฮียเฮีย งงกันเลย อ่ะ ได้ยังยังครับ อีก นี่ก็ปล่อยให้น้องเขาเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาผสมเหยื่อกัน <laughs> พี่โอตีไกลอย่าง <laughs> เริ่มเครียดครับ <laughs> แรงเหลือ <laughs> ปลา ตีไก่ปลาไม่กินครับ
ไปครับเนี่ย
ได้แล้วนะครับ
ติดแต่อยาก
ไม่ฝุ่นนะครับ พวกผมจะเล่นไม่ค่อยฝุ่นกัน
เพิ่มหน่อยจบ
นะครับ น้ำ1 ลิตรนี่ก็ลิตรครึ่งอ่ะผสมเหยื่อได้ประมาณ2 รอบครับ ต่อสีฟ้านะครับหัวเชื้อสีฟ้า อย่าลืมเขย่าก่อนผสมนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ